เตรียมอาวุธมาแล้ว แนะนำตัวก่อนสวัสดีครับผม TRI Day ตรีแสงมณีนะครับวันนี้เรามา unbox ไม่ใช่งานปั้นนะครับวันนี้แหวกแนวนิดนึงนะครับเป็นงานเขาเรียกว่า หมี Bearbrick ครับไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะหมี Bearbrick เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับมา นี่ก็คือ หมี Bearbrick นะครับเป็น MickeyMouse นะครับ ตัวมิกกี้เลยครับตัววันนี้มี2เวอร์ชันนะครับไม่ใช่ดิมี3เวอร์ชัน2กล่องนะครับก็คือกล่องแรกจะเป็นเวอร์ชัน400 กับ 100% นะครับมาในกล่องเดียวนะครับหมี Bearbrick นะครับ นี่ก็ ลักษณะของกล่องนะครับ มาในกล่องเล็กกล่องเดียวแถม2ตัวนะครับหมีตัวนี้เป็นปี 2020 มั้งวันนี้ไม่มีคนชวนโม้ชวนคุยเลยครับวันนี้คนเดียวโดดๆเลยแล้วก็มาแกะหมีกัน กำลังมาแรงนะมาแกะนี่เลยคือตัว 1000% จะตัวใหญ่มากโคตรจะใหญ่เลยนี่ดูให้ดูกล่องน้ำตาลก่อนตัวนี้รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะล็อตไทยนะล็อตไทยแบบเข้ายากมากอันนี้คือมาจากล็อตญี่ปุ่นผมก็ไม่ได้สายหมีหรอกครับแต่ว่าเห็น MickeyMouse แล้วแบบมันสวยมากสีมันสวยมากก็เลยอยากจะลองจับมาเล่นดูมาแกะให้ท่านผู้ชมได้ชมดูครับว่ามันสวยงามขนาดไหนครับ ไป นี่ก็กล่องข้างนอกของมันนะครับเดี๋ยวเราไป แกะกันเลยโอ้โห เหมือนกับกล่องเล็กเลยครับแต่กล่องใหญ่แบบ ดูหรูหราอลังการมากเลยนี่ผมให้หมุนตัวกล่องดูก่อน ตัวกล่องด้านหน้าครับก็จะเป็นมิกกี้นะครับ หน้ามิกกี้นะครับส่วนด้านข้างก็จะเป็น โลโก้นะครับมาอะไรเขาเรียกอะไรนะดิสนีย์อ่ะ พวกดิสนีย์พวกแบบ MickeyMouse อะไร Bearbrick อะไรเนี่ยนี่ก็เป็นด้านหลังของมิกกี้นะครับ อดใจไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปแกะกันเลยดีกว่า แกะตัวไหนดี ผมว่าก่อนจะไปแกะตัวเล็ก บางคนก็อยากจะแกะตัวเล็กก่อนเพราะมันแกะง่ายมากแต่ผมอยากดูตัวใหญ่มากเลยเพราะว่าแกะตัวเล็กก่อนดีกว่าพูดไปงั้นแหละมา เริ่มแกะกัน มาชมกันไปพร้อมๆกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเล็กนะครับกล่อง 400% กับ 100% นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูข้างในกัน โอ้โห ขอย้ายมีตำหนิเลยผมไม่เคยเล่นเลย โอ้ตัวเล็กมาก มาแบบนี่ครับน่ารักน่ารักมาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับ โอ้ สีสวยมากอ่ะสวยจริงๆ ตื่นเต้นเลยเนี่ย โอ้ นี่ไม่มีตำหนิด้วย น่ารักมาก โอ้โห นี่ครับแล้วมาด้วยตัวนี้นะครับผมอยากไปทำเป็นพวงกุญแจมากเลยสวยงามมากนี่ โคตรสวยอ่ะดูดิน่ารักมากครับเขาบอกว่าตัวเล็กจะสีแบบด้านๆนะครับ ตัวใหญ่จะสีแบบอะคริลิกแบบเงามากแบบสะท้อนแสงในตัวเล็กจะแบบดำด้านแดงด้านนะครับแต่ว่า รู้สึกว่าสวยมากนะครับ นี่นะครับของแท้นะครับมีตามีสลักตาไว้ด้วยนะครับนี่ สวยมากครับเพื่อการไม่เสียเวลาเราวางเขาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ ผมอยากให้เขานั่งก่อนเพราะว่าเขาน่าจะรอนาน นั่งแบบ นั่งรอนั่งรอ นี่ยืนไปลูกยืนไป ไหมล่ะ เยอะ ไป ล้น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 เดิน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  โอ้ นี่ ไงล่ะ มาลุ้นกันเลย โอ้มีการห่อผ้ามาด้วยแบบกันสีแบบเวลาแบบไปวางไว้โดนแดดอะไรอย่างเงี้ย ให้น้องนั่งยืนก่อน ปุ๊บเห็นไหม ห่อผ้ามาอย่างดีมากอ่ะพี่น้องว่า เรามาชมกันครับ Bearbrick มี MickeyMouse 1000% ปี 20 ครับตัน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  หู สีแบบ โอ้ สวยมากครับคือแบบ โอ้ ใช่เลยอ่ะ น้องมิกกี้เลยอ่ะ โอ้ แต่สวยงามมากครับ โอ้ สวยมากครับนี่ ดู มือ นี่จะทางนี้นะครับ ของจริงนะครับ ของจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้แทบไม่เห็นมีเลยของจริงของปลอมดูยังไงไม่รู้แต่ว่า <laughs> ดูนี่เหมือนกันหมดนะครับ นี่หมุนได้ขยับได้หมดแล้ว โอ้สวยมากครับ โอเค ชื่นชมกันแบบสวยงามจริงทั้งแบบตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวลูกนะครับเดี๋ยวเราไปพูดถึงดีเทลและรายละเอียดกันครับว่าเป็นยังไงแล้วก็มาจากไหนนะครับไปชมกันครับ เรามาพูดถึง detail กันครับ ผมไม่เคยเล่น หมี Bearbrick มาก่อนครับนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นลายแรกแล้วก็เป็นตัวแรกเลยครับเพราะว่า มิกกี้มันน่าจะเข้าสุดแล้วครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็น character ส่วนมากมี character หลายๆ character ครับมาจากอนิเมะบ้างมาจากศิลปินทำบ้างแล้วก็มาจากหลายๆอย่างครับมา แล้วตอนนี้ครับหมี Bearbrick เป็นเทรนด์ฮิตที่แบบขอเป็นของสะสมที่เก็บแล้วแบบราคาขึ้นทุกๆวันนะครับตัวนี้นะครับผม pre มาน่าจะแบบประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับตอนนี้ราคาขึ้นไป 30,000 แล้วครับคาดว่าจะขึ้นไปอีกเมื่อมินนี่มานะครับปีหน้าปี 2022 นะครับมินนี่มาน่าจะราคาขึ้นตัวนี้นะครับ pre มานะครับ สวยงามมากแบบ ตัวแบบข้างหลังก็สวยสีแบบโอเคเลยแบบเป็นสีแดงที่เงาไม่เหมือนตัวเล็กนะครับแล้วก็ ที่เท้าของเขาก็จะสักว่า C Disney นะครับนี่ สวยงามสวยงามจริง ใครเก็บหมีนี่แบบชอบมากๆเลยอ่ะแบบมันแบบ ปรับท่าได้หมดเลยนี่ ดู ให้น้องจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้ สวยงามจริงๆครับ ตัวเล็กครับก็รายละเอียดดีมากน่ารักมากครับนี่น่ารักจริงๆครับ ให้มันยืนเลย มีทั้งหมดมี 5% มั้งมีทั้งหมด5ไซส์หรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะแต่ที่ผมรู้มาก็มีไซส์ 100% 200% 400% แล้วก็ 1000% นะครับที่ผมรู้มานะครับ นอกนั้นก็ไม่เคยนะครับไม่เคยเห็นเลยครับแต่ว่ามิกกี้ ผมเลือกเปิดเป็นลายแรกนะครับก็วันนี้ที่จริงมีอีกตัวหนึ่งแบบมาแบบเขาเรียกว่ามาขอร่วมแจมแล้วกันไหนๆเราใช้ชื่อคำว่าแกะหมี Bearbrick แต่นี่เราจะมาแกะหมีในการ์ตูนวันพีซครับมีอีกหนึ่งตัวนะมาเซอร์ไพรส์กัน เราจะไปดูกันว่าตัวอะไรครับแต่รู้ว่าแบบเป็นหมีที่น่ารักมากแล้วแบบ คือแบบจ้ำม่ำอ่ะเราไปดูกันดีกว่าครับไป สวัสดี นี่ก็คือหมีในการ์ตูนวันพีซนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ขออนุญาตวางกล่องไว้ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือกล่องน้ำตาลนะครับของหมีอุ้ยชน เอาไปนี่ก็คือกล่องแรกนะครับกล่องน้ำตาลนะครับของหมีชื่ออะไรนะ อะไรอ่ะ หมีโต้อะไรอ่ะแบมโต้อะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งหรอกนี่ลักษณะของน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงครับพื้นที่เราจำกัดครับหนักด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปแกะกันครับ นี่ก็กล่อง มาลักษณะกล่องสีที่ถือว่าสวยงามมากสวยจริงๆครับ เขาเรียกว่าคุมะหรือเปล่าไม่รู้คุอะไรสักอย่างไม่ใช่หรอกผมไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมเป็นคนดูวันพีซแต่ดูมาไม่ถึงตอนนี้แต่ที่รู้มันอยู่กับเรือ ของพี่ของลูฟี่อ่ะลูกพี่ลูกน้องลูฟี่หรือเปล่าหรือว่าใครไม่รู้แหละที่แบบอ๋ออยู่กับรอที่รอไปก่อนนะ นี่นะครับก็คือกล่องลักษณะของน้ำกล่องสีนะครับก็จะเป็นรูปหมีข้างหน้า นี่โจรสลัดนะครับอยู่ในโจรสลัดแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น20นะครับ ก็มีชื่อสตูดิโอนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าของอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปจัดกัน หนักแล้ว กล่อง ห่อดีมากเลยครับนี่ก็คือ ฐานมันครับกล่องมันจะมาลักษณะกล่องโฟมสีดำอย่างนี้นะครับห่อมา2ชั้นนะครับชั้นแรกก็จะเป็นตัวของหมีนะครับชั้นที่2ก็จะเป็นฐานนะครับ ดูดีมาก นี่ ตัวใต้ฐานครับ โอ้ดูดีเลยไหนข้างหน้าไหนข้างหลังวะ นี่ นี่วางนี่เลย นี่สวยงามครับนี่ ให้มีเพื่อนให้มีเพื่อนมีเพื่อนแบบมาคอยเชียร์มาคอยเชียร์บอกเลยว่า มันน่ารักมากครับหมีตัวนี้ที่ผมแบบจัดมานะครับ สีเหลืองมาครับนี่มาชมกันเลย สีออกมาดีแต่ดีโชคดีที่เขามาทำมาไม่หนักนะครับทำไม่ตันครับแบบกลวงๆนะครับ นี่ครับ กลวงๆนะไม่หนักครับนี่ สวยงามครับ วางไว้บนนี้ โอ้โห เสียวๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แบบยืนเฉยๆ น่าจะประมาณนี้ครับลงล็อกนี่ ลงล็อก แต่ นี่ก็คือหมีแบบิกส่วนนี้ก็คือหมีในการ์ตูนเรื่องวันพีซนะครับผมก็จำชื่อมันไม่ค่อยได้นะครับ ก็ที่รู้มันอยู่ในวันพีซแล้วก็เป็น ลูกน้องหรือว่าเป็นผู้ติดตามของรอนะครับกลุ่มโจรสลัดรอนะครับ ก็ detail อะไรสวยครับน่ารักครับแล้วก็ข้างบนก็ทำมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำค้อยเหมือนขนนะแบบ ใช้แบบเรซินแบบ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เป็นขนเลยสวยสวยครับ detail สวยส่วนตัวเสื้อนะครับสีอะไรลงมาสวยเลยครับเด่นชัดสีเหลืองที่แบบชัดมากแล้วก็ ทำมาคล้ายๆแบบ เหมือนเสื้อหนังอะไรเงี้ยแบบหุ้มอยู่แล้วก็ผมชอบที่สุดก็คือ หน้าตาครับแล้วก็ตูดของเขาครับตูดของเขาจะงอนมากแบบ ด้านหลังก็จะสลักราโจรสลัดนะครับ ตูดเขาจะงอนมากแบบสวยกลมเลยอะแบบเป็นตูดที่แบบไม่ต้องเล่นสควอตเลยครับสวยมากครับ ตัวฐานก็สวยครับแบบเนี่ยผมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเวลาขยับให้เข้าล็อกของเขาแล้วมันก็จะนิ่งเลยครับให้หมุนนิดนึงครับ นี่ detail อะไรโอเคหมดครับตัวนี้ชอบที่สุดก็คือ หน้าแล้วก็ความน่ารักของเขาครับแล้วก็ตูดเขานะครับก้นของเขานั่นเองนะครับแล้วก็นี่เลยครับสวยมากนี่ สวยมากครับตาเขา ตัวนี้ก็สูงประมาณ70เซนนะครับ น้ำหนักไม่ได้เยอะมากเลยครับ ส่วน Bearbrick ก็ประมาณ70เซน70เซนเหมือนกันครับน้ำหนักก็เบามากทั้งคู่นะครับเจ้าตัวนี้ราคา pre อยู่ที่ 8,000 บาทนะครับราคาก็ ไปถึง 15,000 ถึง 20,000 นะครับแล้วแต่ราคาจะขึ้นนะครับมันออกมา หลาย character นะครับอันนี้ก็เป็น character ยืนนิ่งๆแบบทำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยง่ายแบบงอนเลย สวยงามครับ วันนี้ครับ คุ้มค่าจริงๆครับวันนี้แกะหมีทั้งสองตัวนะครับ มี Bearbrick 3ตัวนะครับโอเคเลยครับสวยงามมากครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง 3 Day ตรีแสงมณีนะครับช่วงนี้อาจจะเป็นการแกะกล่องหรือว่า unbox ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า <laughs> ยังไม่มีเวลาไปไหนเลยยังไม่ได้ออกกำลังกายถ่ายคลิปตัดต่ออะไรแบบพวกทำอาหารทำขนม ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับยังไม่ได้ทำนะครับก็ช่วงนี้ก็ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับดู unbox ไปก่อนนะครับรับรองว่า ท่านสามารถตัดสินใจซื้อดูคลิปผมแล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้ว่า เฮ้ยตัวนี้มันน่าซื้อหรือเปล่าครับแล้วก็ detail เป็นยังไงงานเป็นยังไงอะไรเงี้ย ราคาเป็นยังไงอะไรเงี้ย โอเคครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับอยากให้ผมทำอะไรครับคอมเมนต์มาได้ครับแล้วอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับถ้าใครชอบก็ สุดยอดครับขอบคุณครับกดแชร์เยอะๆครับผมอย่าลืมนะครับ ช่วงหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรจะแกะอะไรจะพาไปที่ไหนนะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ 3 Day ตรีแสงมณีครับขอบคุณครับผมลาไปด้วยหมีเลย